สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้ามาทุกท่าน กูส่องก๊อปปี้คือเก่านะพี่น้อง ร้าน
ร้อยหกสิบบาท
ร้านเชียไก่เนาะบ่แม่นทางนี้นะขอทางหูบ่จัก
แล้วหลังกระเป๋าหนูใส่กระเป๋า
ลืมเลยว่าละอะไรทางใด บ่แม่นซอยนี้เนาะพี่พี่พี่ นี่จื่อแล้ว
ได้อย่างเด้
อืม
เอานี่สอง
นั่นเลยร้านไอ้ไก่อยู่อันนั้นน่ะ
ร้อย แม่แหละ
ไอ้ไก่ไปใช้เลย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้เป็นสาวดาวเรืองเนาะ
ไก่หอมเฮ้ย เฮ้ย แล้วก็มาลอยยัง
มาเล่น อะไรกูหลานมาส่งได้นี่นะ
ไป
งงไงนี่นะ
โดนแล้วคนสิออกปะ
ปรากฏว่าอยู่ทางพุ่นแม่นบ่ ฮะ บ่
น่าก็ไหว
อืม เพิ่นไปคือนอนแต่เช้าตะเว็นแท้โอ้ย มาอยู่ในเมืองเลยนอนเนาะ โอ้ย
ไป มาไป
ฝึก มาก็สมัย
ซื้อได้ไหม ไหนไหน
จักแล้วมาหาเลือกเบิ่งเสือ
อืม
ไปยืนในใช้คือนอนเด่น นอนอยู่ร้าน
ขึ้นแล้วนะ
ในใช้ทรงผมใหม่เห็นในคลิปคือเพลงโบโซ่ทรงผมโอ้
อยาก
ป้าก็ปีสิมา เลือกเกิบเด้อเลือกเกิบร้านบ่าวไก่
มามาให้มามาเงิน
ตอน โอ้ยเฒ่า ป้าพี่น้องเกิบมีแต่คู่งามๆว้าวก็ปีโคตรติดใจเลยเกิบ เกิบมันเบอร์น้อยนะ
มันยังมี โอ้ยทำตีนตรง ไม่ไม่ได้แพงนะเกือบหมดเลย
ถึกไว้
อืม
ถึกเติบ
เสียอร่อย
อืม
คงตกพันกว่า
พันกว่าทางไหนทางนี้บ่ อืมร้อยพันกว่าเลือกไม่เคย มันนอกเขาในเมืองนี่
ยังไปเบี่ยวเขาว่าเฮงแพง
อืม ไม่ได้ใส่ไปใส่มันแดด
ว่าเกิดมันมีแต่คู่งามๆทุกคน ใครอยากใครอยากซื้อมาซื้อได้อยู่ตลาดปากซอง
เออ
ร้านเพิ่นอยู่ปากซอง
เอาเขามาแหลกก็ได้
<laughs> ชวนมาชวนมาเปิดหลักเขาเขามาแลกเอาได้นั่น เจ้าหมักเสื้อไปได้ไง
มันมีแตหมักอยู่
น้องไม้หมักตัวได้เนาะ
อยู่กรุงเทพมันจับเอาจับเอา
<laughs> เป็นไดนะเขาอยู่กรุงเทพเด้เนาะ
ปากิบแถมมาอีกมาถักอาหารเป็น
อืม
ทุกคนสบายดีไหมนะ สบายดีครับผมไม่มีตังค์ใช้หรอ
สบายงี้ <laughs>
ใช่เหรอเสียไก่เหรอ
อืมเธอเสียใจ
บอกโอ้ยเก๋เอ้ยบอกอะไรอายป่ะ
กี้ก๊อปปี้เคยลงไปเฮ็ดงานอยู่กับบ่าวอยู่กับบ่าวไก่เนาะไอ้ไก่ อยู่ใช่เกาะเจริญกรุง อยู่ดินแดงเนาะ
เนี่ยวันละแล้วหมองเห็ดเลย
อ่ะเยาวราช
ดาวผักอยู่ขายดินแดงหมองผัก
แม่น เอาตัวไรใช่ไหม โอ้สีคือวันนอกแท้น่ะ เจ้าไปลงมาบ้านจ้ะ
บ่เออตึกสิผาเอาเถอะ
อืม
ตึกสิผาแบบเอ้ย ทำแบบน้องถามนะ
โหนี่ ร้านเพิ่นน่ะ โอ้พี่น้องเกิบไผอยากได้หมู่คู่เอ้ยมาซื้อเอาเด้อร้านตัวนี้อยู่ปากซอง เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ไปเตะเมื่อวาน
ตีใช่
เตะอยู่ห้วยม่วง
เออ
เสมอเขาเจ้า
เวียนไปโพสลงวะ
ฮะ
ไปโพสลงว่าแผลสามหนึ่งหก อุมิดมา
แม่นติมันน่ะบ่
อืม
มันบ่แพ้วันใด
เพบ้านเราเลยวะ
เจ้า ลงมาเผาเครื่องมาร้านนี่
อืม
แต่ละมื้อน่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง
มาเดี๋ยวกูไปหาลูกนะ
อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
มักแต่สีเหลืองโอ้น้องไม้นะ คนไปหยังมันมักแต่สีเหลือง
เฉพาะยังหมักลงหวัดเนาะ
<laughs> บ่มักดอกเบิ่งนี่นะ
อืมสี่ร้อยสิบห้าร้อยห้าสิบ
มาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์พ่อค้าเนาะ
แล้วก็ พันสี่
ถึง
พันห้า
ถึงเป็น YouTube แล้วก็เป็นพ่อค้าพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยทั้งผัวทั้งเมีย เฮ็ดไปเนาะ
ฟังแล้วยังบ่รวย เป็นทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเอาทุกอย่างแต่บ่รวย
มันก็บ่ทันฮอดมื้อของเรา เราก็ค่อยเป็นค่อยไปแหล้วเนาะ ใส่รวยปึ๊บบาดเดียวมันก็บ่แม่นแหละ เขาก็สิจับญ้อนแหล้วจักหน่อยรวยปึ๊บบาดเดียว อันนี้เกิบสิเป็นเกิบไปงานเนาะแม่นบ่
อืม
เกิบพวกไปงานแบบนี้เจ้าใส่สิคืออยู่บ่แบบนี้
บ่
มันบ่แม่นมันบ่แม่นสไตล์เนาะเราว่าแบบนี้
อายคือ อืม
เจ้าว่าบ่ อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย คืออยู่คันแบบนี้
บ่คือ
ห่วยพี่นางลดให้ได้เนาะสองร้อยเช้าก็เหลือสองร้อย
เออ
จ่ายเมื่อเมื่อบ้านน้ำม่วงลดย่างหัวได้ยังหน่อยนะ
หลุดอยู่ดอก
แปด
ไม่ยากเหรอ
เฮ้ยยืมแม่ไปหาร้อยนะ
อย่าได้ไอ้ไก่ยืมให้เมียยืมมันบ่คือน่ะได้
โอ้
มายืมเลยมา
นี่ <laughs>
เอา
เอามาสิทอนแล้ว
เอา
สิทอนแล้วเป็นร้อย
ตอนตอนอยู่กรุงเทพนี่ห่วยเพิ่นนี่เว้อเจ้าอย่า ไอ้ไก่
มาอร่อย
<laughs>
อร่อย
ไปซะว่าได้เหนื่อยน้ำเด้อ เดี๋ยวอื่นได้บ่เบิ่งเอาเพาะพอแล้ว
ว่าเฮาใส่เสื้อตัวใดคือกันนะนี่ไอ้ไก่
เสือมึงน่ะ
อืม เบิ่งดู
เป็นข้าอะไรนะมึง เฮ้ย น้ำเสือเนี่ย
เจ้าแหล้วในนะมันสิสะพาดเล่นนี่นะ
ไอ้ มันต้อง
ส่งยินผู้หญิงบ่
ละครในแต่มึงใส่
อืมบ่เคยเห็นลาคอส
ใส่เสืออะไรเถอะวะ
ว่าบ่เอาได้เสือเด็กแบบนั้นลายๆเลๆนะ
เนาะ
อืมมันคืออันนั้นไปโพดติงตองโพด
นี่ตัวนี้ได้เหรอ ตัวใหญ่
อืมใหญ่คักอยู่แล้วว่ะ เออสีมุ่นแล้วคันว่ามันอันน่ะ
นี่เนาะ
เออ ตัวจักร้อยสี่หมื่นน่ะ
จักเลย
พ่อค้าบ่จักฮอดราคาโอ้ยทุกคนเด้
ไอ้ลืม มัน
เออแล้วเฮือง เป็นพ่อค้าได้อยู่บ่นี่นะ ใช่เลย
โอ้เนาะ
เป็นพ่อค้าบ่ได้นะว่านั่นนี่นะบ่จื้อราคานี่
เอาทำไม ไอ้ลืมทุกวันนี้ไอ้หูอยู่ ลาคอ
นี่ลาคอสแบบนี้เด้สามร้อย
สามร้อย เออสามร้อย
อืม ชื่อลาคอสนี่บ่วะ คืออยู่บ่ว่าใส่ลาคอสนี่วะ
เออ
แพรมันดีเลยเนาะ
เออ
มันจะได้เสือบ่แนะนำเสือ
โอ้ผมเออเรื่องบ่เป็นเป็นพ่อค้าบ่ได้เด้นี่บ่จักราคาซ้ำนี่ <laughs> จักหน่อยบัด
เอานอนอันนี้
จักหน่อยจักหน่อยเมียจักหน่อยเมียบ่อยู่อะ
ตัวไหนเลยอันนี้
ตัวนี้เอาสองร้อยก็ได้ก็แค่
เออ
นาได้อันนี้มีนานาก็ได้
สองร้อยทำไม
สองร้อยเออก็งามอยู่เลยตัวนี้นะ เอาตัวนี้เอาตัวนี้ปะ
เอา
หักหมักตัวพี่เนี่ยนี่นะ
นอกนี่นะ
หักหมักตัวนี้เฮ้ยสามร้อยไว้ไก่ตัวนี้
เออสามร้อย
งามเลยตัวนี้
อืม
เดี๋ยวดูในล็อกพักผ่อนเลย
โอ้เอาเอาสองร้อยห้าสิบก็ได้
อืมเอาสองร้อยเอาตัวนี้แหละ ใหญ่หรือน้อยวะ
ตัวหุ่นเลยตัวหุ่นเลย
เออตัวหุ่นนี่เลย
โอ้
<laughs>
นี่นะนี่ก็ตัวเดียวกัน
เออโอ้ยสิเป็นหยังหาเขาอยากได้ตัวใหญ่ได้
ก็ง่ายเลย
ตัวนี้หุ่นมันใหญ่เลยเฮ้ย
ตัวนี้มันน้อยอัน
บ่
ตัวนั้นมันน้อย
นี้นั่น
ตัวนี้หุ่นนะมันตัวใหญ่
มีเงินก็สิมาอุดหนุนหลายๆหากเขามักได้เสือถือตาดีเสือร้านนี่นะ
พอแล้วอยู่ในตัวนี้
ถือตาก็ปี้อีหลีเสือร้านบ่ไก่นี่ทุกคนได้
มันหลายคนก็คอมเมนต์มาอยู่กับว่าย่องกับมันน่ะ
คือนะ
มันยุคโควิดมันก็ ให้มาทำเนี่ยใช่กัน
แบบรูปได้จะหมักแบบนั้น
แม่น เอ้า น้องไม้สิซื้อเกือบดูมให้ก๊อปปี้เนาะ
อืมมานั่งเบิ่งซื่อ
มาเบิ่งซื่อๆโอ้จะดีใจอุณกรเมื่อกี้นี่
<laughs> ดีใจเบิดโอ้คิดว่าคิดว่าเจ้าสิซื้อให้เด้
อืม
พอผิดพลาดได้
ไอ้
พอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน
คล้ายๆให้ไอ้บอยกับไอ้มีก็สองร้อยสิบเพื่อน
อืม เป็นลาคอสนี่ได้
เออ
อืม
ไปเอาสามโตเลย
อืม
ให้อันลุงบอยนะ
ลุงบอยกับลุงมีเนี่ย เสื้อผ้าเฮาอยู่กรุงเทพอยู่ได้แล้ว
อืมถิ่มบ่ได้บ่ยัก
ทิมแล้วแหละ
โอ้ถิ่มแล้วบ่หวังเอาแล้ว
ดูกัน
หลายเติบเลยเนาะคือว่า
ตายแล้วกูเห็นอะไร
อืม ใครอยากมาอุดหนุนมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะอยู่
ครับช่วย
ตลาดปากซองตลาดใน เกือบก็โป้ก๊อปปี้โคตรอยากได้เลยทุกคนเลยหากก๊อปปี้ยังบ่มีเงินซื้อเกือบเป็นเกือบ
เอากันเอากัน ก็ เอาเอากันเอากันก็อะไร
เตะบาน
กันว่าเอากันมันต่างกันอยู่กันเนี่ย
โอ้ยแต่ละเรื่อง
เป็นงานของข่อยอยู่น้ำข่อย
อย่าอย่าให้ไอ้ไก่เมื่อวานคนเดียวใด
มันอยู่นั้นเจอกันเหรอ
เราอย่าให้เราเมื่อคนเดียวแต่แท้ไอ้ไก่นะ
เออได้ เออ เอาไปถามไป อัน
ไป
ว่าน้องข่อยว่าอันข่อยน่ะบ่เคยไปหลีดถามผู้ใดกันแล้วไปหลีดเก่งอยู่อืม
จัก
แบบแบบว่าบ่อยากคิดเลยหั้นนะตอบเลย
ไปเล่นน่ะไปเล่นหน่อยโพดหน่อยไก่
อืมก็หลินกันเฮากับจำกัดเงินกัน
อืม เพิ่นเป็นคนประหยัดเด้ อยู่อยู่กรุงเทพก็ประหยัดเด้
อยู่กรุงเทพประหยัดเงินได้ข่อยนะเฮ้ย
ไปเล่นอยู่หักประหยัด
ประหยัดเงินได้อยู่หลิน
บ่บ่คือบ่คือหมู่เพิ่นใด เสี่ยวเพิ่นนี่ว่ายาวๆ
ขนาดอนนท์วะขนาดอนนท์เราเราเราเริ่มใส่ มันกันเดี๋ยวนี้โอ้ ยาสูบบุหรี่มันเลิกสูบได้
ป๊าโธ่
สุดยอดได้เสี่ยวข่อยนี่กัน
เสี่ยวบ่าวไก่เนาะ
เก่งเลย
เวลาว่าแล้วเอาเมียก็ตั้งรักตั้งโตเนาะ
อืม
ก็สิเฮ็ดคือเก่าก็บ่ได้แล้ว คลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้ใครอยากมาอุดหนุนมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องอยู่ตลาดปากซอง เมืองสงขลา
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อของก๊อปปี้เนาะ
สบายดี